ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ปอนหรือว่า กรรมฐานปอนแห่งสปป.ลาวนะวันนี้เป็นล็อกเก็ต รุ่นแรกของท่านเมื่อวันก่อนเอาลงแล้วแต่ว่ามีแค่องค์เดียวแต่วันนี้ก็มีหลายองค์เอามาให้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นข้อมูลเป็น เอาลงเอาไว้เพื่อ เป็นการศึกษาเผื่อใครมีในอนาคตข้างหน้าจะได้รู้แล้วก็ ทราบว่าเป็นรุ่นไหนสร้างยังไงนะ รายละเอียดการสร้างก็ผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าสร้างสักเท่าไหร่แต่ที่รู้แน่ก็คือว่ามีการจัดสร้างและก็เป็นรุ่นแรกของท่าน ชนวนมวลสารที่สำคัญสำคัญก็จะเป็น อันคำหมากของท่านนะถือว่าเป็นอัน วัตถุเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ลูกศิษย์ มากมายหลายท่าน มีประสบการณ์นะทั้งโชคลาภแล้วก็รัก ช่วยในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วก็มีตะกรุดเงิน โค้ดอันทองเหลืองแล้วก็มีผ้านาคปกข้างหลังถือว่า รุ่นนี้ถือว่าสวยขนาดขนาดพอดีนะส่วนตัวถือว่าพอดีไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะพอดี ด้านหลังก็จะประมาณนี้ถือว่าออกแบบมาได้ได้สวยงามแล้วก็ น่าเก็บนะอย่างที่ อย่างที่ อย่างที่รู้อีกมุมหนึ่งก็คือว่ารุ่นแรก อัน จะปีไหนปีไหนก็เป็นรุ่นแรกนะเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรก มวลสารสำคัญสำคัญก็คือคำหมากของท่าน แล้วก็เป็นพระนาคปกตะกรุดน่าจะเป็นตะกรุดเงินนะดูจากสีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโค้ดทองเหลือง ถือว่าน่าเก็บน่าสะสมขนาด ขนาดก็พอดีนะผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์หนึ่งนะ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเคารพรักทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว น่าจะเป็นครูบาอาจารย์ฝั่งอันอันสืบทอดวิชาทางสายสมสมเด็จรุ่นนะปัจจุบันนี้ท่านก็ยังยังไม่มรณภาพนะ น่าจะอยู่ที่วัด วัดศรีบุญเฮืองสปป.ลาวนะประมาณแถวแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละ วันนี้ก็ถือโอกาสดีเอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันมีสองสาบนะมีสาบ สาบฟ้ากับสาบเหลือง เท่าที่เห็น ในใบปลิวนะใบปลิวการสร้างก็เห็นสองแบบนะ มีแบบสี่เหลี่ยมเป็นลาดด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็จะเป็น อันหลังพระนาคปก ถือว่าก็โชคดีแล้วก็ยินดี ที่ได้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันพุทธคุณก็น่าจะเด่นเกี่ยวกับโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย ถือว่าครบครบเครื่องทุกด้านนะคำหมากของท่านปกติแล้วเฉพาะคำหมากนั้น ที่ท่านแจกให้ลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปใช้เอาไปพกติดตัวก็ถือว่ามีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ถือว่าสุดยอด ครูบาอาจารย์ทางฝั่งลาวอีกองค์หนึ่งนะ ถือว่าเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่ ชาวลาว ชื่นชอบและก็เคารพศรัทธานะติดในอันดับต้นๆที่ที่ฝั่งลาววันนี้ก็ผมก็ถือโอกาสดีเอามาให้ทุกคนได้ รับชมรับฟังกัน สำหรับล็อกเก็ตท่าน อันนี้ก็จะเขียนไว้ล็อกเก็ต หลวง ปู่กรรมฐานปอน จตุวโรจตุวโรวัดศรีบุญเฮืองสปปลาว ด้านหน้าก็จะเขียนว่า รุ้นแรกหลวงปู่ปอน จุตตะวโร ถือว่า สวยงามนะสวยงามแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ ชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็น่าเก็บน่าใช้นะอย่างที่ ผมพูดให้ฟัง รุ้นแรกจะ ปีไหน ก็ยังเป็นรุ้นแรกถือว่าถือโอกาสดีโอ้เห็นไหมเกศาท่าน ชัดๆเลยเห็นไหม โอเค ถือว่าเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่มีมีชื่อเสียงโด่งดังที่สปปลาวนะ นอกจากกัน อาจารย์ชาสุดแล้วก็หลวงปู่สุวรรณคำแล้วก็ นอกนั้นก็เป็นครูบาอาจารย์สาย ยุคเก่านะ มัน พ่อแม่เผ่าอะไรเนี่ยนะเท่าที่ดูเลยก็มีข้อมูลมา ก็ถือว่า วันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะเอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นข้อมูลในอนาคตภายภาคหน้านะใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พระเครื่องเรื่องเล่าของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ